นิทานโบราณ กลองศักดิ์สิทธิ์แห่งบ้านหนองน้ำใส กาลละครั้งหนึ่งที่หมู่บ้านหนองน้ำใสมีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับกลองศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเชื่อกันว่าใครที่ได้ตีกลองนี้จะได้รับพลังอำนาจเหนือผู้คน กลองถูกเก็บไว้ในศาลากลางหมู่บ้าน และมีข้อห้ามว่า ห้ามผู้ใดตีกลองนี้โดยไม่จำเป็น เพราะเสียงกลองจะเรียกเทพแห่งโชคชะตามาตัดสินกรรม เด็กชายผู้ทะเยอทะยาน ในหมู่บ้านมีเด็กชายชื่อ เคน เขาเป็นคนฉลาด แต่กลับมีนิสัยหยิ่งทะนง เชื่อว่าตนเองควรเป็นผู้ยิ่งใหญ่ เคนใฝ่ฝันอยากเป็นผู้นำหมู่บ้าน และเชื่อว่าหากเขาสามารถตีกลองศักดิ์สิทธิ์ได้ เทพเจ้าจะมอบอำนาจให้เขาปกครองทุกคน คืนหนึ่งเขาแอบเข้าไปในศาลาและตีกลองด้วยความมั่นใจ ตึงโปะตึงตึงโปะตึงตึง บททดสอบจากเทพเจ้า ทันใดนั้นลมพายุหมุนเวียนไปทั่วศาลา และมีเสียงก้องจากฟ้า เจ้าต้องการพลังอำนาจใช่หรือไม่ เช่นนั้นจงรับบททดสอบจากข้า ทันใดนั้นร่างของเคนลอยขึ้น และเขาถูกพาไปยังเมืองลึกลับ เมืองแห่งกระจกเงา เมืองนี้เต็มไปด้วยกระจกเงา ทุกครั้งที่เคนพูดหรือกระทำสิ่งใด กระจกจะสะท้อนกลับเป็นพฤติกรรมเดียวกันกับเขา หากเขาโกรธกระจกทุกบานจะสะท้อนภาพของผู้คนที่โกรธเคือง หากเขาหัวเราะกระจกจะแสดงภาพของคนที่หัวเราะตาม เคนเริ่มเข้าใจว่า โลกจะสะท้อนสิ่งที่เราทำ เขาใช้เวลานานหลายวันเรียนรู้ที่จะใช้คำพูดดีๆ และทำสิ่งดีๆ เพื่อให้กระจกสะท้อนสิ่งดีๆ กลับมา การกลับคืนสู่หมู่บ้าน เมื่อเทพเจ้ามองเห็นว่าเคนเข้าใจบทเรียนแล้ว เขาจึงถูกส่งกลับหมู่บ้าน เทพกล่าวว่า จงจำไว้พลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากกลองศักดิ์สิทธิ์ แต่มาจากสิ่งที่เจ้าเลือกทำ โลกจะสะท้อนตัวตนของเจ้าเสมอ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเคนเปลี่ยนไป เขาไม่แสวงหาอำนาจ แต่กลับช่วยเหลือและให้เกียรติผู้อื่น ในที่สุดเขาก็ได้เป็นผู้นำของหมู่บ้าน ไม่ใช่เพราะกลองศักดิ์สิทธิ์ แต่เพราะหัวใจของเขาเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ข้อคิดจากนิทาน โลกเป็นเหมือนกระจก เงา หากเราให้สิ่งดีๆ มันจะสะท้อนกลับมาหาเรา อำนาจที่แท้จริง ไม่ได้มาจากเวทมนต์หรือโชคชะตา แต่มาจากการกระทำของเราเอง หากอยากได้รับความเคารพ จงเริ่มต้นจากการให้เกียรติผู้อื่น